ดีค่ะช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ แม่เวียงสิเฮ็ดขนมฝักบัว อัน เฮ็ดบ่หลาย แป้งข้าวเจ้าสองถ้วยนี่แล้วแป้งไอ้สาลี่ถ้วยหนึ่ง เกลือครึ่งช้อนชาน้ำตาลสามช้อนโต๊ะ ค่ะเราสินวดแป้ง เมื่อกี้ถ่ายไปได้ เอาโทรศัพท์เครื่องใหม่มาถ่าย จักเป็นจั่งใดมันตั้งเวลาให้ มันก็บ่ถ่ายไปเรื่อยๆบัดนี้ ก็เลย บ่ได้เรื่อง เลยเซาเลยเอาเก่ามาถ่าย นี่ใส่กะทินวดก่อนค่ะ นวด ส่วนผสมให้มันเข้ากันก่อน กะทิก็จัก ร้อยมิลลิลิตร อันนี้มันสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใส่ไป เศษสอง เรียกว่า เศษสองส่วนห้าบ่ ร้อยกรัม ร้อยมิลลิลิตร เอาผิดกล่องหนึ่งมันสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เราก็ใส่ไปเศษสองส่วนห้าเนาะ เราก็ใส่น้ำ นวดไปเรื่อยๆค่ะ นวดให้แป้งมันเนียนมันเข้ากันดี มื้อนี้แม่บัวก็มาหาแต่ว่ากลับไปแล้วง่วงนอน <laughs> บ่ทันได้ถ่ายคลิปซ้ำ กลับไปก่อนซ้ำ บ่ได้เด้อค่ะ แป้งยังข้นไปมันต้องใส่น้ำอีก นวดให้แป้งให้น้ำตาลมันละลาย ให้แป้ง เป็นเม็ดเม็ดให้มัน หายเป็นเม็ด ค่อยๆใส่เด้อค่ะ น้ำค่อยๆใส่เด้อค่ะเด้อ อีกค่ะ นิดนึง นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แป้งก็สิได้ไหลประมาณนี้แหละค่ะ นี่เราก็สิพักแป้งไว้ เราสิเฮ็ดขายกับพักไว้จักสามชั่วโมงค่ะค่อยมาทอด แต่ว่าอั่น แป้งนี่ บ่เสียเดะ เราใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ แต่ว่าตอนสิทอดให้มันให้มันคลายความเย็นให้มันเป็นอุณหภูมิห้องธรรมดา นี่แม่เวียงสิพักไว้ บ่ายสามจั่งสิมาทอด เดี๋ยวตอนทอดเดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีนึงเด้อค่ะเด้อ แม่ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนทอดเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ